ช่วยกันร้องด้วยนะคะ มา มันไม่จริงใช่ไหม มันไม่ใช่ที่เห็น พูดสิ ว่าไม่มีอะไร ฉันฟังเธอพูดมา จะไม่คิดไปไกล รักเธอ รู้ใช่ไหม แต่พอมองตาเธอวันนี้ฉันรู้เธอยังใจ จะทิ้งฉันไปจริง หรือมาพร้อมกันได้ ฉันใช่ไหมทำไมถึงเป็นเช่นนี้ทำนี้บ้างสิคะ ฉันจะฉันสักทีบอกสิว่าเธอแค่ไว้วัน แต่เธอรักคำนี้ไม่ไป ฉันหมดความสำคัญ บอกเลยไม่รักกันฉัน พร้อมจะไป ขอดูไม่ว่าชูสูงอยากสวยๆเขายาก ทั้งใจ หน้า ฝากให้เธอดูแลข้างหลังขอมือหน่อยได้ไหมคะ เพียงเท่านั้น คนที่ฉันจะขาด รักเธอ และจะรักกันจริง จะทิ้งฉันไปจริง ฉันได้ไหมทำไมถึงเป็นไม่ได้ยินเลย ฉันจะฉันสักทีบอกสิว่าเธอแค่ไหน แต่เธอนั้นไม่มี ฉันหมดความสำคัญ ฉันพร้อมจะไป ไหนขอเสียงวัยรุ่นเชียงใหม่กันได้ไหม ฉันใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมฉันนี้ ได้โปรดบอกฉัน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 ที่บอกสิว่าเธอแค่ไว้คน แต่เธอรักครั้งนี้มันตายไปแล้ว ที่ฉันหมดความสำคัญ เราไม่รักกันฉันพร้อมจะไป สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ โอ้โห คนเยอะมากจริง ขอบคุณพี่บอยปกรณ์นะคะที่ทำให้คนมาเยอะวันนี้นะคะ เมื่อกี้ใครที่กรี๊ดพี่บอยปกรณ์ดังๆ ต้องร้องเพลงของนนท์ให้ดังกว่า โอเคไหม โอเค วันนี้นะคะก็ดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงในงาน Stop Teen Mom นะคะ Love Say Yes Sex Say ดีมากนะคะ ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่งนะโยไม่ได้นะคะ ก็วันนี้ มีเพลงเพราะๆมาฝากหลายเพลงเลย สำหรับเพลงต่อไปเนี่ยความจริงมันเป็นเพลงคู่ แต่พอดีวันนี้นทพอดีไม่มีคู่นะคะ ก็เลยอยากจะขอทุกคนเป็นคู่ของนทได้ไหม เพราะนทเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้ ใครร้องเพลงนี้ที่ยังไม่มีคู่ขอให้เจอกับเนื้อคู่ ส่วนคนที่มีคู่แล้วขอให้ความรักยิ่งใหญ่ไพศาลดังทะเลกับเพลงนี้เลยค่ะ ช่วยกันร้องดังๆนะคะ ทำไมเสียงดัง ไม่มีเสียงใคร มองไม่เห็นเธอ จับมือได้ไหม ว่าไง จับมือได้ไหม จับมือฉันไหม ฉันก็อบอุ่นหัวใจ เธอนั้นนะทุกคราวที่เธอเดินลง ก็คงใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสีดำ จะทำฉันไร เพราะกัน ฉันไว้เธอ ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ เหมือนต้องลำบาก ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอ จับมือฉันพร้อมกันดังๆเธอนั้นนะทุกครั้งที่เธอเดินลง ก็คงใจฉันให้ความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร เยี่ยมยอดมากขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกเสียงที่ร้องตาม แต่เพลงต่อไปเนี่ย ร้องตามไม่พอต้องเต้นตามด้วย เพราะฉะนั้นขอตัวแทนสองคนผู้กล้า ขึ้นมาเต้นบนเวทีด้วย ใครกล้ากล้าไหมมาขึ้นมาเลย ใครใครทางนี้ทางนี้บ้างนี้บ้างขึ้นมาเลยอ่ะมาเลยมาเลยมาเลยโอเค วันนี้นะขอแนะนำให้รู้จัก กับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังกันนะคะ เพลงนี้สามก็ได้มาขึ้นมาเลย เพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเรานะคะถ้าเกิดรักถ้าเกิดชอบติดใจอยากได้เป็นริงโทนทุกโทนหรือเสียงรอสาย กดไปเลยดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หกเก้าเก้าแล้วโทรออกกับเพลงนี้ค่ะเขิน อยากให้ทุกคนชูมือขึ้นสูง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 ทางนี้ขอดูมือหน่อยได้ไหมเป็นเตอร์ชูมือชูมือ เย้ข้างหลังขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ทางนี้บ้าง แล้วก็ทำแบบนี้กับทีมงานที่น่ารักของเรา ฉันมองเธออยู่ที่เป็นหนึ่งใจใจก็คนแท้แต่แค่แอบมองเธอไกลไกล มองเล็กเล็กไม่รู้ที่เราอยู่ไหนเธอไม่รู้ จริงจริงวันนี้เธอยังไกลเธอทำให้ไม่รู้ฉันควรจะยังไงเธอข้างล่าง ไม่ทำอย่างนั้นเธอก็พูดออกมาเธอแอบรักฉันมากนะ แดนเซอร์ขาแรงๆ มัน โอ้แต่คือมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่ได้รักจนหัวใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไหวพูดอะไรก็หัวใจ มันไม่ได้ยังไง ให้ฉันเพียงใจสักนิด ขออภัยเล็กน้อยนะคะ ขออภัย จริงๆวันนี้เธอยังไง ไม่รู้ฉันควรจะยังไงเธอ ในปีนี้คือยิ่งรักเลย มึงหายไปไหนอะ มา เธอ มัน โอ้ตั้งคือมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่ได้ จนใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไหวพูดอะไรก็ เป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขออยากจะรอให้ฉันเพียงใจสักนิด ในช่วงเวลานี้ ขอแนะนำให้รู้จักกับการโซโล่แบบใหม่ แบบที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน เพราะไม่มีใครกล้าทำนะคะ พร้อมยัง เหมือนกันทั้งหมดร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็เธอคิดไม่ทันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอวอนวอนให้ฉันคืนใจสักนิดเพราะอย่างนั้นคงจะใจเธอเหมือนกันทั้งหมดร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็เธอคิดไม่ทันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอวอนวอนให้ฉันคืนใจสักนิด ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยเสียงใสเสียงใสร้องไม่ได้ร้องเพลงนี้ขอบคุณนะคะแล้วก็หนึ่งหนุ่มหล่อของเราขอบคุณมากๆค่ะอุ้ยขยับไปเลยทีเดียวขอโทษนะตัวเอง โอเคเพลงต่อไปเลยนะคะ เพลงต่อไป เป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก แต่ว่า ก่อนที่จะไปร้องเพลงกับความรักเราขอกินน้ำก่อนนะคะ เมื่อวานไปรับน้องมานะคะ แล้วพอรุ่นพี่เห็นว่าเป็นเนิร์ดก็จัดเต็มซะเลยทีเดียว ให้ใส่กระโจมออกนะคะทาแป้งที่หน้า แล้วออกไปเต้นคันหูกลางลานบอล ขอบคุณมากๆจริงๆ โอเคยังไม่หมดแรงเมื่อกี้ได้ยินหมดแรงหรือเปล่ายัง โน้ตนะคะแรงเท่ากับกระทิงแดงตัวหนึ่ง โอเค เพลงต่อไปนะคะกับความรักเหมาะกับน้องมากเพราะเป็นผู้หญิงที่หวานหวานสดใสเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ ก็เพลงต่อไปกับความรักขอมอบให้กับทุกคนที่กำลังมีความรัก อยากจะบอกว่ามีความรักแล้วมีสติด้วยนะคะจะทำอะไรคิดก่อนนะคะคิดถึงหน้าพ่อแม่เอาไว้ดีๆนะคะ เพลงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนพูดว่านี่ หนึ่งสองสาม เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็น ไม่มีใครยกเว้น คนมีความรัก ทำไมแต่เป็น
มีความรักมาจะชอบทำเราแต่วันคืน
อยากที่ฉันอยากที่ฉันให้
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยครับ มีตัวเองว่าเขาแต่เขาไม่ตัวเองเป็นหรือเปล่า อยู่ที่สมองสองก็มีงานแล้วบอกแล้วใช่ไหม ยังคงความรักแบบนี้อะไรที่ไม่
ไม่ใช่เธอทำนั้นที่เป็นแบบนี้เธอรู้ใช่ไหม ฉันไม่รัก ไม่เธอ ไม่มี ไม่มีใครยกเว้น
ความรักมาจะชอบทำเราแต่วันคืน เราจะชอบแต่ใจไม่อยากจะขอแต่บอกไม่คืน เอาไปเลย ความรักมาจะทำเราแต่วันคืน ความรักมาจะชอบทำเราแต่วันคืน เราจะชอบแต่ใจไม่อยากจะขอแต่ยังไม่คืน
ที่ฉันเป็นแบบนี้อยากที่ฉัน
น่ารักจริงๆครับ
อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังให้กับพี่เชนอีกครั้ง
อย่างที่มดบอกนะครับว่ากรี๊ดดังแค่นี้เนี่ยต้องกรี๊ดที่หนักกว่าบอยปกรณ์ขออีกครั้งนึงครับ น่ารักมากๆนะให้กำลังใจพี่บอยไปแล้วต้องให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ บอยปกรณ์ชี้อย่างนี่บอยอะไรคะ
บอยสลัมบอย
บอย
<laughs> มีสลัมไงดอกโศกไงใช่ไหมครับติดตามดอกโศกกันไหม อ่าบอยสลัมแต่วันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นดอกโศกแล้ววันนี้เรามาเกี่ยวกับเรื่องของ Stop Teen Mom นั่นเอง
ใช่แล้วซีเรียสนะคะ
สิ่งที่เราหนึ่งครับ
มีแฟนแล้วนะคะรอก่อนนะแต่งงานก่อนนะคะ
แค่แบบว่าจับมือหรือว่าคุยกันให้กำลังใจกันก็พอเราอย่าเพิ่งไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่เซน
ต้องที่สุดครับนั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าเราเราเป็นผู้หญิงอ่ะให้น้องพูดเป็นผู้หญิงเนี่ย
เราเป็นผู้หญิงนะคะนี่ไม่ตลกแล้วห้ามหัวเราะแล้วเราเป็นผู้หญิงต้องทำตัวให้มีคุณค่านะคะ
ใช่
ผู้ชายจะได้เห็นคุณค่าของเรา
จะได้เห็นคุณค่าว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้เนี่ย คือผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัวสามารถเป็นแม่ที่ดีของเอ้ยเป็นแม่เป็นแม่ของโลกที่ดีให้เราได้
ใช่
แล้วก็จะต้องแบบว่าต้องมีการศึกษาค้นหากันอย่างอย่างอย่างยาวนาน
แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าเราทำตัวของเราให้สูงส่งให้มีค่าได้ค่าสินสอดเยอะ
อ๋อ ดูแบบว่าได้มายากแล้วก็มีความดีงามที่เราจะน่าทะนุถนอม
ถูกต้อง
เพราะอย่างนี้แหละครับคนเราถึงอยากจะเล่นของสูงนะ ช่วยกันตามท่านนี้
ช่วยกันนะอีกรอบหนึ่ง